Kan jeg filme?
ไปนะ
Kan jeg filme, mamma?
สวัสดีครับหรือ ยัง
Kan jeg filme?
สวัสดีครับกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะจะพาเด็กๆไปเก็บผักกูดนะคะ
Ja.
ไป ไปดิ
Jeg
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มาเห็มานี่มานี่ตรงนี้มันใกล้กว่าลูก เป็นดูโกลเด้นเซีย อะไรโกลเด้นเซีย จ้าเดี๋ยวจะพา ตีนัดปะก้อยกับพี่หวานไว้จ้ะเขาจะพาไปว่าพี่หวานไปเบิงไปเก็บ ผักกูดจ้ะเพิ่นอยากลองเนาะ นะคะเออนะเอาคุณเอามันดุดกับมานำจ้ะไปค่ะ ไปทำกันค่ะ
บรรยากาศ
นี่นี่นี่เอานะโอ้คุณมันดูได้
Ja.
เห็ดมาเร็วจ้ะ มาเร็วออกเลย นี่ค่ะ ฮะไปไปไป ไปแล้ว
Mamma, husker jeg finner noe sopp der?
ครับ อย่าอย่า
Det er stor sopp.
เอาฮุสแกยะฮะ มันบอกว่า
Lite.
มาม่าเธอจำได้บ่ว่า
Mamma,
เฮาหา เห็ดได้ตรงนั้นว่าซั่น
kan jeg ta av Pelle?
อย่า
Ok, sånn.
โอเคปะ
Nå får jeg kan det der tåten ned. Mamma,
ยะข้ามแล้วโอ้พุดทำไมมันดุดไปแล้ว ไปแล้ว มันดุดไปแล้ว โอ้ย อ้า เชอะปิง พุด
Kom, mamma.
จ้ะ โอ้ยมาปิงคันอีกโอ้มามาดักแก ฮัลโหลมาไป จะพาพี่ไปมาเก็บค่ะเพื่อจะไปลอกเนาะ อันนี้อร่อยนะพี่หวาน
เมื่อกี้นี่ขนทั้งนั้นเลยต้นใหญ่ต้นเล็กก็มีแต่ขน
ยังตกน้ำได้ปะ ไปเก็บข้างบนนะขนโอ้โหมีแต่ขน
อ๋อ ที่เจ้าบอกว่ามันบ้านเจ้าก็มีนะ ระวังนะ ระวังนะ คนคิดคนรอดป่ะ
ตรงนี้เนี่ย
นี่จะทอดใส่ไข่ก็ได้นะ
Something liten
ฮะ
ลอง
ทอดใส่ไข่เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนจะอมเลย
Jeg er veldig lite. Mamma.
ลอง ถ้าลวกก็จะมันจะเมือกไหม
บอ
หายเมือกเลยใช่ไหม
แต่ว่าต้องลวกสัก5 ถึง 10 นาที ถ้าจะผั
นี่ นั่นน่ะโดดอยู่นั่นน่ะ
ดก็ลวกสัก5 นาที
อันนี้ระโดอันนี้ไว้ก่อน
มันทำไมอะพันธุ์ข้างบนมันทำไมไม่เหมือนกันนะเนาะ
มันคนละอย่างกันอันนั้นมันพันกินไม่ได้
ต้นก็มันเหมือนกัน
ใช่
ต้มก่อนต้มก่อน
มันเหมือนกับผักปังอ่ะพี่หวานเคยกินผักปังไหม
เหมือนผักปังเลยเนี่ย
ใช่
ขายดีอย่างเงี้ย
มือใหม่หัดขับ <laughs>
เนี่ย
มาเด้อ
เอาพี่เก็บเดี๋ยวข้าเจ้าจะถ่ายเอา
เก็บ ถ้าพี่มาเก็บ
ได้
บวมมากตรงนี้ มันอยู่ใกล้น้ำ
เดี๋ยวเอาไปล้างซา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 มก็หลุดหมดแล้วอ๋อ
เออ ใช่ใช่พี่หวาน มันไม่เหมือนเห็ดนะ
อุ้ยน่า
อมนุษย์
เหมือนหนอนเลยอะ
เออใช่
ไม่เหมือนเราอร่อยแซ่บ
ตัวนั้นอมนุษย์เอาดึงนั่นน่ะ มันแซบนะพี่ป้าก้อยยังแซบเลย
แซ่บแซ่บผัดน้ำมันหอยวันนี้นี่มาเก็บรอบที่
เหรอ
ไปไหมไปสะพอมันเร็ว
กินได้เหรอเดี๋ยวนั้นน่ะ
กินได้มันอร่อยเป็นแพงด้วยอเมริกา
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเขาจะว่าเรามาทำอะไรกันเนี่ยไอ้พวกที่อยู่ในบ้านเนาะ
<laughs> ป้าก้อย
นี่ไงนี่
ว่าไม่แคร์ จะไม่แคร์หรอก
แล้วก็มา
อะไรล่ะลูก
อันนี้แค่ให้เงินต่อกัน
พวกเธอมาทำอะไรฉันมาตกปลา
มาทำอะไรกันเหรอ
มาเจ้าอันนี้แค่จะสั้นนะ
โอ้ยกลาดนั่นน่ะ กินเหมือนแมว อยู่กับแมว วันนี้ชอบกินผักอย่าไปกินผักนะลูก ไปะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้
โอ้ฝนตก
มาแล้วฝน จริงเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไร
เนี่ยพี่ไม่ได้อะไรมาหรอก เอา
เอ้า
แดงมากับน้ำพริกลาบน้ำแดง
ตรงนี้ทำไมมันไม่ขึ้น น่ะ พี่หวานแกจะพอแล้วแกบอกว่า เอาไปชิม ก่อนถ้าอร่อยแกก็จะมาเก็บใหม่ นะจ๊ะ เนาะป้าก้อยเอาไหมเนี่ยยาวๆนี่
เอา
นี่ไหมเจ้าเอาเหรอ
ไม่หวานมาไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
เออนั่นคุณบอก
ไม่อร่อยเหรอ
มันยาวแล้ว
มันยาวแต่มันมีใบแล้ว
ป้าไปแล้วเด้อลูกชายไป จ้าพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกลงนะคะตีกับผ้าหน่อยกลับบ้านแล้วเนาะเออนะ มันดุดแลน ยางหันเลยจ้ะ ค่ะผ้าที่มันเป็นร่องเก็บผักกูดมากนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่น ขึ้นไปล้างไม้ปะกอยเนาะมันมีแต่แบบที่ว่าเป็นขนแบบ เฮาบ่กินนะจ๊ะ ตีก็เลยว่าเดี๋ยว ตีพาเขามาเก็บลองเบิ่งนะคะ เราไปซิมสักก่อนแล้วว่ะ ถึงมันแซ่บเขาจะมาเก็บใหม่เนาะค่ะ อ๋อคลิปนี้ตีก็จะขอ จบไปซ้ำนี้นะคะพอคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกการลำใจนะจ๊ะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ